ครับพี่น้องครับผม มา พอกัน ช่วงบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับผม พาพี่พาน้องมาเลาะยามเบ็ด หลังจากที่ใส่เบ็ดไว้เมื่อวานยี่สิบกว่าหลังครับพี่น้องครับ หลังแรกครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆเย็นดีสบายครับพี่น้องครับ หลังแรกกับบ่ได้หยังครับพี่น้องครับไปต่อครับ บรรยากาศเช้านี้เย็นดีครับพี่น้องครับผม ใส่เนี่ยหอยสลีเนาะพี่น้องเนาะ สลีไว้น้ำ เมื่อคืนบ่ได้ไปย่านมาครับพี่น้องครับผมเพราะว่า ติดธุระปะปังเลยบ่ได้มา เบิ่งครับเบ็ดยี่สิบหลังเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้แต้มบ่ครับพี่น้องครับ ปูปลาหน้าน้ำสมัยสมัยนี้ก็หายากเนาะพี่น้องเนาะ เขาอันเจ้าวานไว้ก็เริ่มสิขึ้นนี่แหละครับพี่น้องครับผม ช่วงเช้าเช้า เออ ไปต่อครับพี่น้องครับผม ได้มาสูดอากาศสดเสาร์แต่รู้สึกว่าเย็นสบายดีครับพี่น้องครับผม อืม เงียบสงัดแท้พี่น้องเลย เช้านี้ เงียบสงัดเหลือเกิน นกตัวใหญ่พี่น้องบินออกไป เออดึงเข้าไปใส่ทาง โอ้ยมาถือครับพี่น้องครับ เขาคนเจ้าก็เริ่มงามแล้วนะครับพี่น้องครับผม นี่เขาเขาเนาะ เขาคนเจ้าครับเขา เริ่มสีงามนี่แหละครับพี่น้องครับ ยังบ่เห็นแต้มเลยครับพี่น้องครับ มันไปได้สิบกว่าหลังนะครับพี่น้องครับผม ขาดครับพี่น้องเรา ขาดดื้อเลยครับ ขาดอะไรเอ่ยไม่รู้เลย เออ นี่ครับว่าถือจากนี้ บ่เห็นแต้มเลยครับพี่น้องครับผม เห็นดินอยู่ตัวหนึ่งครับแวะแวะอยู่นี่มันป้าอย่าง ถ้าเบิ่งก่อนครับ ดินอยู่แค่นี้แหละ นี่แล้วครับพี่น้องครับ มันป้าอย่างเนาะ เบิ่งครับพี่น้องครับผม โอ้ย ขอครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายกัน หนึ่งแต้มครับ นี่ครับพี่น้องครับผม ตัวยังไงเป็นไรแล้วครับ นี่ครับ เออตัวนี้เรื่องไปหาสายตัวนี้เกาะยังใส่ ครับพี่น้องเลย เกาะยังใส่ โอ้สึกเอียนครับพี่น้องครับผม สึกปลาไหลครับ อะไรเนาะนี่อะไรครับ ปลาไหล ครับ แต้มที่สองปลาไหลครับ สรุปแล้วเท่านี้ก็ได้สองแต้มครับพี่น้องครับผม นี่ สองแต้มครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายครับถือสองหลังสุดท้ายเฮียงกันครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปยาวเกินไปละ สวัสดีครับ